มีซอฟต์แวร์ Genio ถึงจะออกออเดอร์ที่จะ buy จะ sell ดูแนวทางในการเทรดง่ายขึ้น
เดินทางมาจากไหนคะวันนี้
จากพิษณุโลกครับ
แล้วเทรดมานานหรือยัง
ก็ประมาณสามปีกว่า
วันนี้พี่พันธ์รู้สึกเป็นไงบ้างมาเจอโค้ชพึ่งโค้ชปุ้ง
โอ้นี่เป็นความตั้งใจเลยนะอยากเจอตัวเป็นๆเนี่ย
แล้วเป็นไหมคะ
เป็น
<laughs> พี่พัฒน์เองเนี่ยมีความประทับใจอะไรบ้างใน Genio ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบเองหรือตัวโค้ชหรือว่าตัวการเรียนการสอน
กับตัวระบบหลังจากที่พัฒนามาถึงถึงตัวปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้ดูแนวทางในการเทรดง่ายขึ้นก็คือมีซอฟต์แวร์ Genio ถึงจะออกออเดอร์ดูแนวทางที่จะ buy จะ sell จะเล่นคู่ไหนกับโค้ชก็จะออกมาให้คำแนะนำคำปรึกษาหรือแนวทางหรือปัญหาอะไรต่างๆของสมาชิกที่จะถามถามเข้าไปที่ผ่านมาเนี่ยทาง Genio ก็พัฒนาระบบอยู่ตลอดเวลาสมาชิกเสนออะไรอยากได้อะไรก็ตามใจ ข้อดีเลยนะเนี่ย
อืมเขาดีเลยใช่ไหมคะ
ข้อดีเลย ใช่เยี่ยม
เอาใจสมาชิกทุกอย่างอยากได้อะไรขอให้บอก
ใช่ ใช่
<laughs> โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่พัฒน์มาก
ขอบคุณครับสวัสดีครับ